กับหลายคนใช้งานมือถือนะครับ ไม่ชอบใช้งาน ปุ่มนำทางลักษณะนี้นะครับ Samsung Galaxy A ในหน้า 5G ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีปุ่มตัวนี้นะครับ ซึ่งสำหรับเราไม่ได้เป็นปัญหานะครับ ก็ใช้งานสะดวกดีนะครับแต่หากหลายคน ไม่ต้องการใช้นะครับ ก็สามารถไปที่ Setting หรือว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นเพื่อนๆค้นหา แถบนำทางก็ได้นะครับ นะครับ เลือกเมนูแถบนำทางนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกใช้เป็นท่าทางการปัดนะครับ เขียนว่าจะหายไปแล้วนะครับ เลือกปรับความไวท่าทางได้ด้วยนะครับ นี่ครับก็อยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ จะใช้แบบเดิมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น แถบนำทางไม่มีปุ่ม แบบนี้ก็สะดวกดี แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ เพื่อนๆสนใจรุ่นนี้ดูในตะกร้าได้นะครับ